อัปเดตห้องสวยห้องว่างให้เช่าเข้าใหม่อีกแล้วค่ะของคอนโดเอพพิโซดพหลโยธินสะพานใหม่ค่ะ ขนาดพื้นที่ประมาณ 29 ตารางเมตรกว่าเกือบ 30 เลยนะคะ 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำได้ประตูปิดมิดชิดห้องกั้นแยกสัดส่วนเลยนะคะอันนี้เป็นในส่วนของพื้นที่นั่งเล่นค่ะ พื้นที่นั่งเล่นคือกว้างมากค่ะทุกคน แล้วก็ถัดมานะคะต่อจากพื้นที่นั่งเล่นก็จะเป็นในส่วนของตัวห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็ตรงพื้นที่นั่งเล่นมีแอร์ให้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของพื้นที่ที่เป็นห้องนอนนะคะ มีเตียง 5 ฟุต พร้อมฟูกนอนให้ติดผ้าม่านให้เรียบร้อยตู้เสื้อผ้าคือใหญ่มากค่ะ ใส่เสื้อผ้าได้เยอะ แล้วก็เตียงนอนฟูกนอนเนี่ยนอนสบายนะคะ 5 ฟุตเลย แล้วก็มีในส่วนของทีวีนะคะ แล้วก็แอร์ติดให้ภายในห้องนอนเรียบร้อย ห้องนอนได้ประตูปิดค่ะ ถัดมานะคะเป็นครัวแยกนะคะ ครัวปิดติดระเบียงนะคะ มีบานสไลด์เลื่อนเปิดปิดให้นะ แล้วก็มีในส่วนของตู้เย็นไมโครเวฟเตาไฟฟ้าที่ดูดควัน ห้องนะคะมีระเบียงตากผ้าได้ด้วยนะติดราวตากผ้าให้เรียบร้อยเลยค่ะ ใครสนใจเช่ารีบทักมาสอบถามคอนโดอยู่ใกล้ห้างบิ๊กซีใกล้ BTS สถานีสายหยุดเส้นสีเขียวอ่อนพร้อมให้เข้าพักค่ะ